นี่นะครับทุกคน อันนี้คือผมไม่ได้เล่นเลยนะ ก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้เลย แต่ผมมาเล่นก็คือ อ่า เพราะว่ามันมีโหมดในเรื่อง co-op มา ผมอยากลองเล่นดูนะ เออ โหลดมาเพื่อการนี้เลย Let's go สามตุลาคม
October third.
ข้อมูลได้ทำการยืนยัน
Intel confirmed I D'd top brass were meeting near the Olympic Hotel.
ว่ามี การตรวจพบ ที่โอลิมปิก Hotel โรงแรม hotel
Command gave the order to take them in, but we had to go in light to keep a low profile.
คำสั่งคือให้ เข้าไปข้างในโดยที่วัด
fifteen forty-five, Delta was set to storm the target building
มีประมาณห้าสิบสี่สิบ คน
and capture the suspects.
ที่อยู่ข้างในนั้น
One minute later,
หนึ่งนาทีต่อมา
Rangers would lock down the perimeter.
หน่วย Ranger ได้ทำการล็อกดาวน์พื้นที่ที่กำหนด
Convoy would be on standby near the building.
คอนวอยได้เข้ามา standby รอไว้
Once Delta gave the signal,
เมื่อเดลต้าได้ เข้าไปส่งสัญญาณ
they would roll in,
พ
load the prisoners,
วกเขาเข้าไป
and evac.
ไปจับกลุ่ม นักโทษ
Plan was simple. thirty minute in and out.
แผนนั้น ง่ายมากสามสิบนาทีเข้าและออก
Move fast,
เข้าไวตีหนัก
hit hard, and leave no man behind.
และจะไม่ ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทุกหน่วยไอรีน ผมย้ำอีกครั้ง Irene เข้าไวออกไวพันนะเยี่ย
เออก็คือถ้ามันทิ้งก็จบไปแล้วไม่มีเสียไม่เสียโศกนาฏกรรมหรอกไอ้เหี้ยกูบอกเลย
<laughs> ไอสัตว์เรื่องเขาพูดกับจาหมอไอ้เหี้ยมึงไม่น่าเป็นหมอไอสัตว์
ถ้ามัน เออก็ถ้าก็มันจบไปแล้วไงความจริงอ่ะถ้ามึงไม่ลงไปช่วยก็คือจบเลย Black Hawk Down ก็ตกแค่ลำเดียวก็พอ แต่เข้าใจได้มันต้องไปทำลายทิ้งไง เทคโนโลยี
ทำไมมันเผายางวะเป็นสัญญาณว่าทหารนั้นกำลังมา
เสียงดังเว้ย
Choppers proceed to the landing zone.
เฮลิคอปเตอร์นั้นกำลัง
มันแบบ
รู้
ทำการลง landing zone รับทราบ
About to enter Holland Road.
กำลังเข้าสู่ฮอตแฮะ
ไอพี่หัน หันข้างหน่อยดิ
อุ้ยเหี้ยตกใจ โอเคเข้าสู่พื้นที่แล้ว เป้าหมายนั้นยากที่จะมองเห็น ต้องหาทางเข้าไปเองรับทราบ
เอ้ยนี่มัน ไม่สมจริงนี่หว่าแบ็คฮอคฮาเหวอะไรเครื่องบินมาโคตรเยอะ
เมื่อเข้าสู่ตลาด อย่าประมาทพวกมันนะเว้ย
กูจำได้เครื่องบินมันมีแค่
ประจำตำแหน่งไอ้เหี้ยกูก็อยากแปลมึงก็พูดแทรกจังเลยไอ้เหี้ย
จำได้
เราต้องเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่านี้จะพยายาม ซี สอง ตำนำโอ้ย อาร์ พี จี เออ
อืม
แม่งดูแหลกๆโอ้โห frame rate ห้าสิบเองไอ้สัตว์
กูจำได้ <laughs> กูจำได้ของจริงแม่งเครื่องบินมีไม่กี่ลำไม่เยอะสามลำอะ
ไอ้สัตว์เกมเขางบเยอะเขามีหอเยอะไง ทุกหน่วย เข้าสู่พื้นที่แล้ว
ไปไหนอะ
เราต้องไปไป เราต้องอยู่ข้างบนพวกนายไปถนน ระวังมุมด้วย
พีแป๊บหนึ่ง พี โอ วี มันเยอะไป F เอฟ โอ วี ดิ
ไอ้เหี้ยมีคนยิงคนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันเดินมาแล้วอ่ะเมื่อกี้
ฮะ โอ้โหตึกตรงข้าม
สไนสไนสไนฝั่งตรงข้าม
ตึก ตึกฝั่งนู้น ยิงไม่ได้
นะ
สไนฝั่งตรงข้ามต้องให้
วัดกูหาไม่เจอว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยว
หมอร่วง
แมนดาว
ไอ้เหี้ยหมอ
โดนโดนสไนฝั่งนู้นยิงไงดิ แล้วเริ่มใหม่แล้วกูพูดจริงๆนะ ตายก็มี ยอมตายก่อนเกิดใหม่เถอะ
ไหวไหว
ข้างหน้ามันยืนจ้องมึงอยู่เห็นไหมนะ
ก็มันไม่ยิงกูก็เท่ากับ ไม่เจอว่ะไอ้เหี้ย สว่างโล่งเลย
ยิงแล้วยิงมาแล้วโอเค
อ๋อ ไปไหนต่อวะ
มึงจะเดินไปฝั่งนู้นหรือจะลงไปข้างล่างก็แล้วแต่มึงเลย
ก็ mark มาอยู่ตรงนู้นอะ เกมเออเหี้ยไม่น่าละทำ extraction ได้มันดู movement แบบไม่ไวเหมือน Call of Duty
อ้าว <laughs> มาถึงก็บอกมึงไปไหน
เอาลงข้างล่างดิเฮ้ยพวก เฮ้ยเยี่ยมงกระโดดมึงกระโดดเป็น Call of Duty ไม่ได้เยี่ยม นั่นไงไอ้เหี้ย เพิ่มเดือดดอมหมักมาก ไอ้เขตหลังโอ้โหกระสุนเต็มเลย เป็นไหนไรประโยชน์จัดตอนนี้ เฮ้ยไป ต้องไปทางทางตรงนี้ใช่ปะ อุ๊ย โอ้มีตัวอยู่ในห้อง
ไอ้เขตยิงติดปูในเหี้ย
ก็ไม่บอกว่าไม่อยู่ในห้อง
คันแผลก่อนเลย
ขากูขาหักโอ้เกี่ยวละ เอ้ยลูกซองเข้าไปดิเชี่ย เออแต่แต่ทหารมันไม่บูชิตเหมือน Call of Duty เฮ้ยหัวคน เชี่ยลูกซอง sniper
ฮิวเพื่อนไงอะ
Move the downstairs link up with them and clear hostile from เลขห้า
อ๋อนี่กด G
ไอ้ยกด G อ๋อ ยาฟรีเหรอ
ไม่ฟรีนี่หว่า ลดเหมือนกัน แต่แค่กูมียาเยอะ กูมียาสิบสามขวดอะ มึงมีกันกี่ขวด
มียาแปด
กูมีเจ็ดใช้ไปหนึ่ง เหลือเอ้ยใช้มีแปดใช้ไปหนึ่งเหลือเจ็ด แบบหลอนเหี้ย
ไปไปเราต้องไปข้างล่าง regroup กับหน่วยอ่า ranger โอ้โห โอ้โห คลาสไหนทำอะไรได้วะ
ยิงแม่นมั้ง
โอ้โหใส่กระสุนทีละนัด
สุดยอด
โอ้โห คุณหนีจากคัทโชดาวมา
สมแล้วจริงๆที่กูไม่เคยคิดจะเล่นมัน
อุ๊ย ว้าว โอเค เฟดอัพ
This is Romeo six four. Kilo one one, your mission is to infiltrate the conference. The target is a white two-story building near your target zone. Enter the building, control the area, and arrest I Ds A.
ทำไมโอ้ย ตัวอะไรยิงตูด
You have less than thirty minutes. All chalks are at the target building, Kilo one one.
เพื่อ
Get in position for the raid.
เพื่อ โหมดนี้มัน friendly fire ได้ป่าวะ
จ้ะ ก็ลองดู
<laughs>
Air support incoming! Stay clear!
ไอไอ รถขาวข้างหน้านั่นคือเป้าหมาย อุ๊ยอุ๊ย
ระเบิด
พี่เดช
ระเบิด
มันกระโดดหมอบได้ป่าวะไม่ได้
บนตึก
เล่นสไนมันไม่เห็นอะไรเลยว่ะ โอ้โอ้ what the fuck เอาแตก ไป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 
มันมี stamina ด้วยนะ
มีมีมี
ใช่เพิ่งเห็นเหรอเพื่อน
มันก็ไม่ได้วิ่งเข้าอ่ะ
You've reached the target building. Now infiltrate and seize all suspects. The suspects are unarmed. Do not fire on them.
ถ้า ผู้ต้องสงสัยไม่มีอาวุธอย่ายิง ค้นทุกห้อง
Convoy will meet you to extract once the suspects are in your control.
อ่า ขบวนรถจะมารับต่อเมื่อได้รับผู้ต้องสงสัยแล้วหาไป ไม่เจออะไรเลยวะ อือหือ
ไม่มี ไม่ได้กระสุนนะเพิ่ม ทำไงวะอ๋อกูกด อ๋อ
เออ
แป๊บนะกูขอตั้งกราฟิกก่อนดิ อ้าวเฮ้ยมีคนถูกเตะ
มีคนเข้าไปเตะมืออีกคนนึงเพื่อ
โอ้ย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  friendly fire ไอ้เหี้ย
โอเค
ห้องนู้นอะ ที่มันยิงอยู่อะ
อะไรนะน้ำต่างเออ
แต่ไม่รู้อะที่กูเลือดส้มที่กูถูกยิงไอ้เหี้ยเอ้ย ถูกไอ้ L A L M G ยิงเหี้ย
ไม่จริงไม่จริงผมไม่เคยยิงเพื่อน
โอ้โห
จะดู replay ไหม
แม่งกด
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยบนบนหัวไอ้เหี้ยไอ้เขตไอ้เหี้ย วิ่งผ่านกระสุนกูวิ่งผิดอันเนี้ยกูบอกเลยของเท่
แต่กูไม่รู้กูเห็นโดนยิงกูก็แอบมาแอบข้างใน
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย
เดี๋ยวมาเอายาเดี๋ยวใช้ยา
เนี่ย ชอบชอบวิ่งตัดหน้าเป็นไงล่ะมึง เสียระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ยอุ้ยหลังเข้า โอ้เชิดอ๋อหอเข่าแตกอีกแล้ว
ใครทำมึงวะพี่
ไม่ใช่เพื่อนอยู่แล้วดิเราเราไม่เป็นแบบนั้นดิ
หมอหิวกูหน่อยหมอ อ๋อมันให้ยามันไม่ได้ฮิวไอ้เหี้ย
เออมันฮิวไม่ได้ใช่
อืมยิงไม่ทะลุ ไอ้ด้านหลังนี่มันยิงเนียนจังวะ อยู่ไหนวะ ไม่เจอวะ โอ้โหต้องหาประมาณ
กระสุน
สิบ ห้อง จริงด้วยมันยินเสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
ต้องทำอะไรอ่ะกดจับอ่ะ
ไม่เคลียร์ห้อง เออเคลียร์แล้วหนึ่งห้อง
นี่ไง
โธ่กูเกือบตายเหี้ยเมื่อกี้แม่ง แม่งอยู่บนกล่องยิงกูไอ้สัตว์
มันมี quick melee ปะ
ถ้าในเกม หลักอะไม่มี <laughs> เกมนี้ก็ไม่น่ามี
พูดทำ พูดถึงเกมหลักทำข้างล่างเหรอโอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยเฮีย friendly fire ขอโทษ เฮียหัวเพื่อนกูเตะ <laughs> มันวิธีก็
เมื่อกี้เพื่อนอะที่วิ่งเข้ามา
ไม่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  เพื่อนอยู่ตรงนู้นแล้วมันหมอบแล้วแบบ วิธีกระสุนมันอันนั้นพอดีอ่ะ เย้ยหลักฐานมัดตัวด้วย อาเดียของจริงเชี่ยยิงเต็มหัวเพื่อนเลยเชี่ย ไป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 ขาดอยู่หกคน เชี่ยกูโดนสอบแน่
แต่กูก็มีไอ้เขต
ข้างในมีเหรอ เฮ้ยปาสโมกทำไมอะ
อ่ะกูปาอะไรไปนะ <laughs> กูปาอะไรไปนะ
สโมก สวย friendly fire
ยิงตูดกูเลยนะกูว่าทำไมเจ็บ
มันลุกขึ้นมาเองอะกีด ขาดอีกสองบุคคล
ฟังไงเพิ่ม
เคลียร์ กิโล ไฟเขียวไฟเขียวเตรียมตัวอพยพ เคลื่อนย้ายแล้วกันไอ้เหี้ย คอนวอยกำลังไปทางจุดออก เห็นเห็นกลุ่มทหารจำนวนมากกลุ่มทหารจำนวนมากกำลังเข้ามาในตึก <laughs>
ใครกระสุนจะหมด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
มึงหรือเปล่า
อันนี้เพื่อนเรานะโอเค
ไอ้เหี้ยแม็กลอยไอ้เหี้ย
<laughs> อ๋อมันมาฝั่งด้านล่างฝั่งนู้น เหรอวะ
ใช่แหละเพื่อนเรายิงไปฝั่งนู้น ก็ไม่มากเท่าไหร่ด้วยว่ะ
Two minutes thirty until the convoy arrives.
สองนาทีครึ่งจนกว่าคอนวอยจะมาถึง เพลงตื่นเต้นนะแต่ยังไม่แต่ทหารไม่เยอะอย่างที่คิดว่ะ อุ้ย
มีคนบอกว่าด่านสองเนี่ยเอาเรื่อง
เออแต่แชทโวมันบอกไปแล้ว
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
มันกำลังมาด้านข้าง แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นวะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยเพื่อนวิ่งมา
แป๊บหนึ่งนะใส่กระสุนทีละเม็ดก่อน เกตเกตมึงลงไปทำไมเกต
กูลูกตอง
ปืนกลมีมึงเล่นลูกซอง <laughs> ไม่ว่ากันละกันครับ
ยิงเพื่อนตายไปคนหนึ่ง
มันมาจากด้านหลังมันมาจากด้านหลัง
เพื่อนตายไปคน
ด้านหลังอยู่ตรงไหนวะ
ทางนู้นอ่ะ
โอเค เห็นกลุ่มใหญ่มาอีกแล้ว วัดเกมกากจัด ยิงกระจกนัดแรกไม่ทะลุ
เข็มกลัด
โอ้ what the fuck smoke ทางเข้าศัตรูอยู่ทางเข้า ดีว่ะ ก็กระสุนเติมทีละนัดก็ reload syndrome ได้เว้ยไม่ผิดกูไม่ผิด reload syndrome ได้ เดี๋ยวละมั้ง เฮ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
กูเหลือจะเชื่อว่ะ มึงยิงกันอย่างที่ไอ้เหี้ยนี้ตกมาตาย
อยากกูว่ากูจะทำสถิติไม่ตายแล้วได้เวยเด้ย เอาวะ นานเท่าไหร่ห้านาทีครับท่านอะไรนะห้านาที ไม่เอาห้านาที
ไม่ได้ยิน
<laughs> ไม่เหี้ยฉากในหนังเลยเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาก็โดนล่มพลาดอ่ะ
ไอ้มึงหรือเปล่าเนี่ยที่ตกตาย
เออกูเองแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรตติ้งกู๊ดว่ะ
แล้วทำไมกูชื่อจีนอันแรกอ่ะ
ก็บอกชื่อจีนหมด damage หมื่นสี่ว้าว damage กูเยอะจังวะ